คุณผู้ชมครับ สงครามในโลกนี้มีหลายรูปแบบ บางสงครามเราเห็นชัดๆ ผ่านเสียงปืน ระเบิด และกองทัพที่เผชิญหน้ากันตรงๆ แต่บางสงครามมันเกิดขึ้นในความมืด ไม่มีการประกาศ ไม่มีสนามรบแน่นอน แต่รุนแรงและอันตรายไม่แพ้สงครามใด ๆ บนโลก นี่แหละครับ คือสิ่งที่นักวิเคราะห์เรียกว่า สงครามเงา ระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ตลอดหลายสิบปี ทั้งสองประเทศไม่เคยเปิดศึกกันตรงๆ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือการลอบสังหารนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ การโจมตีไซเบอร์ที่ทำลายโรงงานทั้งโรง การยิงขีปนาวุธใส่ฐานทัพในประเทศเพื่อนบ้าน และการใช้กองกำลังตัวแทนคอยโจมตีจากรอบด้าน นี่คือสงครามที่ไม่มีใครยอมรับว่ากำลังทำ แต่ทุกฝ่ายต่างรู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริง คำถามสำคัญก็คือ ในสงครามเงาที่ไม่มีวันจบง่ายๆนี้ ใครกันแน่ที่จะเป็นผู้ชนะตัวจริง อิสราเอล หรืออิหร่าน หากย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า 40 ปีก่อน หลายคนอาจไม่เชื่อว่าอิสราเอลกับอิหร่านเคยเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิด ก่อนปี 1979 อิหร่านภายใต้การปกครองของชาโมฮัมหมัด เรซา พาราวี ถือเป็นพันธมิตรคนสำคัญของสหรัฐ และมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอล ทั้งคู่มีการค้าขายน้ำมันและความร่วมมือด้านข่าวกรอง เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างมองกันเป็นเพื่อน แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เมื่อเกิดการปฏิวัติอิสลามปี 1979 ผู้นำสูงสุดคนใหม่ของอิหร่านคืออายาตอลเลาะห์รูฮอลเลาะห์โคไมนี ได้ประกาศชัดเจนว่า อิสราเอลคือศัตรูหมายเลขหนึ่ง และยังปฏิเสธการยอมรับการมีอยู่ของรัฐอิสราเอลบนแผนที่โลก ตั้งแต่นั้นมาความสัมพันธ์ที่เคยเป็นมิตร ก็กลายเป็นศัตรูโดยตรง อิหร่านหันไปสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธต่อต้านอิสราเอล เช่น ฮิสบุลลาห์ในเลบานอน และต่อมาฮามาสในกาซา ขณะที่อิสราเอลก็ตอบโต้ด้วยการสร้างเครือข่ายข่าวกรอง และใช้ปฏิบัติการลับเพื่อสกัดกั้นอิทธิพลของอิหร่าน นี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ต่อมาจะถูกเรียกว่า สงครามเงา สงครามที่ไม่เคยประกาศ แต่ดำเนินต่อเนื่องมาเกือบครึ่งศตวรรษ เมื่อไม่มีการทำสงครามแบบเปิดหน้า อิสราเอลและอิหร่านจึงเลือกที่จะปะทะกันในเงามืด ซึ่งรูปแบบของสงครามนี้มีทั้งที่เงียบงันและรุนแรงจนโลกสั่นสะเทือน 1. การลอบสังหาร Assassination ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์อิหร่านหลายคนถูกสังหารอย่างปริศนา บางคนถูกยิงกลางถนน บางคนถูกระเบิดซุกซ่อนในรถ หลายฝ่ายเชื่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังคือหน่วยข่าวกรองมอสซาดซึ่งต้องการหยุดยั้งโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน 2. สงครามไซเบอร์ Cyber Warfare ในปี 2010 โลกทั้งโลกตื่นตะลึง เมื่อไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า Stuxnet ถูกใช้โจมตีโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมของอิหร่าน ทำให้เครื่องจักรเสียหายมหาศาล และโครงการนิวเคลียร์หยุดชะงักไปหลายปี นักวิเคราะห์เชื่อว่านี่คือฝีมือของอิสราเอลและสหรัฐที่ร่วมมือกัน 3. การโจมตีทางอากาศ Air Strikes อิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในซีเรียหลายครั้ง เป้าหมายคือ ฐานทัพและขบวนลำเลียงอาวุธของอิหร่าน เพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธเหล่านั้น ถูกส่งไปต่อให้กลุ่มติดอาวุธฮิสบุลลาห์ในเลบานอน 4. สงครามตัวแทน Proxy War นี่คืออาวุธลับที่อิหร่านใช้กดดันอิสราเอล เพราะแทนที่จะโจมตีโดยตรง อิหร่านเลือกสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธในหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นฮิสบุลลาห์ในเลบานอน ฮามาสในกาซา หรือกลุ่มฮูตีในเยเมน ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถสร้างแรงกดดันให้อิสราเอลได้จากหลายทิศทาง ทั้งหมดนี้คือโฉมหน้าของสงครามเงา สงครามที่ไม่ต้องส่งกองทัพเผชิญหน้ากันโดยตรง แต่สามารถสร้างบาดแผลลึก และความเสียหายไม่แพ้สงครามจริง ๆ เมื่อพูดถึงสงครามเงา สิ่งที่น่าสนใจคือ อิสราเอลและอิหร่าน ต่างมีอาวุธลับ และข้อจำกัดของตัวเอง จุดแข็งของอิสราเอล เทคโนโลยีทางการทหารล้ำสมัย อิสราเอลมีระบบป้องกันภัยอากาศอย่าง Iron Dome ที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในระบบสกัดกั้นขีปนาวุธที่มีประสิทธิภาพที่สุดในโลก กองทัพยังขึ้นชื่อเรื่องโดรนและเทคโนโลยีไซเบอร์ขั้นสูง หน่วยข่าวกรองมอสซาดมีชื่อเสียงระดับโลกในด้านการปฏิบัติการลับ การลอบสังหารและแทรกซึมในประเทศศัตรูทำให้อิหร่านต้องระแวงตลอดเวลา การสนับสนุนจากชาติมหาอำนาจ โดยเฉพาะสหรัฐที่ถือเป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดทำให้อิสราเอลไม่เคยต่อสู้เพียงลำพัง แต่จุดอ่อนก็คือ อิสราเอลเป็นประเทศเล็ก มีประชากรเพียงราว 9 ล้านคน ถูกล้อมรอบด้วยประเทศอาหรับและกลุ่มติดอาวุธที่ไม่เป็นมิตร ความมั่นคงจึงขึ้นอยู่กับความสามารถในการป้องกันตัวอย่างต่อเนื่อง เรามาดูที่จุดแข็งของอิหร่านกันบ้าง 1. เครือข่ายพันธมิตรและสงครามตัวแทน อิหร่านสามารถขยายอิทธิพลไปทั่วตะวันออกกลาง ไม่ว่าจะเป็นฮิสบุลลาห์ในเลบานอน ฮามาสในกาซา หรือกลุ่มฮูตีในเยเมน ซึ่งทั้งหมดนี้สามารถสร้างแรงกดดันให้อิสราเอลได้จากหลายทิศทาง 2. ทำเลที่ตั้งและทรัพยากร อิหร่านมีพื้นที่กว้างใหญ่และมีน้ำมันมหาศาลทำให้ยังคงมีอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองในภูมิภาค แต่จุดอ่อนของอิหร่านคือ เศรษฐกิจที่อ่อนแอจากการคว่ำบาตรของนานาชาติ ความไม่พอใจของประชาชนภายในประเทศที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เทคโนโลยีทางการทหารอย่างล้าหนังเมื่อเทียบกับอิสราเอลและชาติตะวันตก ดังนั้นในสงครามเงา อิสราเอลดูเหนือกว่าในด้านเทคโนโลยีและข่าวกรอง แต่อิหร่านกลับได้เปรียบในด้านอิทธิพลและเครือข่ายพันธมิตร นี่คือเกมที่ต่างฝ่ายต่างมีจุดแข็งที่อีกฝ่ายแก้ได้ยากจริงๆ คำถามสำคัญก็คือ ในสงครามเงาที่ดำเนินมากว่า 4 ทศวรรษนี้ ใครได้เปรียบกว่ากัน ถ้าวัดกันที่เทคโนโลยีและความแม่นยำในการโจมตี อิสราเอลเหนือกว่าอย่างชัดเจน เพราะกองทัพมีระบบป้องกันและโจมตีที่ล้ำสมัย แถมหน่วยข่าวกรองก็สามารถเจาะลึกถึงหัวใจของศัตรูได้ แต่ถ้าวัดกันที่ความสามารถในยืดเยื้อ และการสร้างแรงกดดันในภูมิภาค อิหร่านคือผู้ได้เปรียบ เพราะอิหร่านไม่จำเป็นต้องส่งกองทัพไปสู้เอง เพียงแค่หนุนกลุ่มพันธมิตรในเลบานอน กาซา หรือเยเมนก็ทำให้อิสราเอลปวดหัวได้จากหลายทิศทาง และอย่าลืมว่าอิสราเอลเป็นประเทศเล็ก ถูกล้อมรอบด้วยศัตรู ขณะที่อิหร่านมีพื้นที่กว้างใหญ่และอิทธิพลลึกลงไปในภูมิภาค ดังนั้นการเผชิญหน้ากันตรงๆ อิสราเอลอาจดูแข็งแกร่งกว่า แต่ในเกมระยะยาว อิหร่านก็มีความได้เปรียบที่ไม่อาจมองข้าม นี่จึงไม่ใช่สงครามที่ใครยิงแรงกว่าเท่านั้น แต่มันคือสงครามที่วัดกันว่า ใครจะทนได้นานกว่า และใครจะใช้เครือข่ายและพันธมิตรได้อย่างชาญฉลาดกว่า ในสงครามปกติ เรามักเห็นภาพผู้ชนะชูธงบนซากปรักหักพัง หรือคู่ต่อสู้ที่ยอมแพ้อย่างชัดเจน แต่ในสงครามเงาระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ชัยชนะไม่เคยชัดเจนแบบนั้น อิสราเอลได้เปรียบในด้านเทคโนโลยีและความแม่นยำ สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธได้มากกว่า 90%และมีมดศาสตร์ที่ทำให้อิหร่านต้องระแวงตลอดเวลา แต่อิหร่านได้เปรียบในด้านเครือข่ายพันธมิตรติดอาวุธทั่วภูมิภาค ที่สามารถกดดันอิสราเอลได้จากหลายทิศทาง ดังนั้น ผู้ชนะในเกมนี้อาจไม่ใช่ใครที่สามารถทำให้อีกฝ่ายพ่ายแพ้โดยตรง แต่คือใครที่สามารถอยู่รอดและรักษาอิทธิพลได้นานกว่า บางทีอิสราเอลอาจชนะในสนามเทคโนโลยี แต่อิหร่านก็ยังชนะในสนามการเมืองภูมิภาค และสุดท้าย ทั้งสองประเทศอาจต่างเป็นทั้งผู้ชนะและผู้แพ้ไปพร้อมๆกันก็เป็นได้ สุดท้ายแล้ว สงครามเงาระหว่างอิสราเอลและอิหร่าน ไม่ใช่เพียงการต่อสู้ระหว่างสองประเทศ แต่มันคือเกมอำนาจที่กำลังจะกำหนดอนาคตของตะวันออกกลางทั้งภูมิภาค อิสราเอลมีเทคโนโลยีล้ำสมัย กองทัพเล็ก แต่แกร่ง และพันธมิตรอย่างสหรัฐหนุนหลัง แต่อิหร่านมีเครือข่ายพันธมิตรติดอาวุธทั่วภูมิภาคที่พร้อมกดดันอิสราเอลได้จากทุกทิศทาง นี่คือสงครามที่อาจไม่มีวันจบ เพราะไม่ใช่แค่การแย่งชิงดินแดน แต่คือการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดและอิทธิพลในอนาคต คำถามที่ยังคงเปิดไว้ก็คือ ใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริงในสงครามเงานี้ หรือสุดท้ายจะไม่มีใครชนะเลย มีเพียงผู้แพ้ที่ต่างก็สูญเสียไปทีละน้อย